อ่าคราวที่แล้วที่
Golfjetsup ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สนามสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับ หลุม สิบเอ็ด พาห้า เรามาทำอะไรกันครับโปรเจกต์
ก็วันนี้ครับ อยากจะมาทดสอบดูว่า เวทใหม่กับเวทเก่าเนี่ย spin มันต่างกันเยอะไหม
อืม
นะครับโดยใช้เครื่อง TrackMan เนี่ยเป็นตัววัด
โอเค
นะครับ
จะได้แบบว่า fact จริงๆเลยความจริงล้วนๆเลยใช่ไหมไม่มีแบบว่ามโนเลยเนาะ
ใช่ อ่าไม่มีมโน ผมก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆ
โอเค
อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ทดสอบว่าเวทใหม่กับเวทเก่าเนี่ย เวทใหม่เนี่ยมันเกาะลูกมากกว่าจริงหรือไม่นะครับ โดยวัดที่ตัว spin นะครับโอเคครับผม
โอเค ไม่ได้ครับ มาดู spin rate กันดูจริงๆ พวก พี จี เอ นี่เขาก็ตั้งกันตลอดเนาะพวกพวกเครื่องแบบพวก
ใช่
Foresight หรือ TrackMan เนี่ย
ใช่
คือทุกลูกเลยเนาะ
อย่างบางคน ที่แบบชอบเรื่องตัวเลขมากๆ เนี่ย คือมีสองเครื่องเลย
อืม
ทั้ง TrackMan แล้วก็ Foresight
อืม
นะครับ ทั้งสองเครื่องเนี่ยมันจะมีความพิเศษไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ ตัว TrackMan เนี่ยมันจะจับลูกได้ดีมากเลย ระยะ spin
อืม
แล้วก็มีเรื่อง club path อะไรทั้งหลายที่เขาเรียกว่า
อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อันดับหนึ่งนะครับ
โอเค
ส่วน Foresight เนี่ย จะเป็นเรื่องของอ่านหน้าไม้
อ่า
นะครับ ที่แบบว่าสุดยอดเลย แล้วก็มี indoor มีตีเล่นเกมมีอะไรเงี้ยเออก็คือลูกเล่นเยอะ
อ๋อ อ๋อมีเกมอ่า ลูกเล่นเยอะ
นะครับสำหรับชออ่าเขาเขาเรียกว่าห้อง simulator
อืม
นะครับอ่า TrackMan ก็มีออกรอบ
อ่า ครับ
นะครับที่ความคมชัดแล้วก็เรื่องของสนามเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยร้อยกว่าสนามครับร้อยหรือสองร้อยสนามเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืมเป็นแบบสนามแบบดีๆเลยใช่ไหมครับโปรเจกต์
สนามดีๆเลยครับ เหมือนออกรอบแบบจริง ๆ เลยอย่างแมตช์เมเจอร์ที่มีสนามแบบเจ๋งๆ หรือ The Player
ครับ
นะครับ Sawgrass ก็มีนะครับอืม
อืม
ก็พวกระดับ
โอเค
พี จี เอ ทัวร์เนี่ยบางทีก่อนที่เขาจะไปเล่นพวกสนามพวกเนี้ยเขาก็จะตีในห้อง simulator ที่บ้าน เหมือนออกรอบซ้อมไปก่อน
อืม ครับ
นะครับ อย่างเช่นหลุม สิบเจ็ด ที่ Sawgrass เกาะกลางน้ำ
อ่า อ่า
นะครับ ก็คือเขาก็ซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วแหละ ห้อง simulator รู้แล้วเหล็กเป็นไงอะไรไงตั้งลมตั้งอะไรได้นะครับโอเค
อ๋อ อ่า อ๋อครับ โอเค
ครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งนะครับ อ่า เวทเก่า
อ่า
เวทเก่าเก่าโอเค อ่า ในเรื่องของ spin เนาะ
spin ครับ
อ่า club speed spin attack angle club path ไม่ต้องเนาะ
อ่า ไม่ต้อง
อ่า อืม
โอเค มาดูกันว่าเป็นไง
มา ได้ครับ
โอเค
เดี๋ยวดูเวทหน่อยครับ อันไหนเก่าอันไหนใหม่ โอเค
เพิ่งได้มาเมื่อวานเลย เขาส่งมาเมื่อวาน
อ่าฮะ
อ่า อันนี้จะเป็นอันที่ผมใช้ อ่า คราวที่แล้วที่เรามาพูดกัน
โอเค
อ่า
ที่เปิดถุงอะเนาะ
ส่วนใช่ส่วนนี้คืออันใหม่
อันนี้อันใหม่
อ่า วันนี้วันแรกเลยลงลงสนามวันแรกเลย
อืม ไหนขอดูหน้าไม้หน่อย
โอเค
ดูซิว่ามัน อ่า เดี๋ยวดูอันใหม่ก่อน
อ่า
อันใหม่ก็รู้สึกว่ามันด้านๆหน่อยเนาะ
อ่า
มันน่าจะมีเขาเรียกว่า fraction อะนะ
อืม
ที่มันแบบว่าสะความสาก อันนี้ก็ใช้มาสักพักแล้วมันก็จะมีการสึกหรอของร่องนะครับ
อืม
แล้วก็ความสากก็จะหายไปนะครับ พวก groove พวก
อืม
มิวทั้งหลายนะครับอืม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากเวทเก่าก่อนนะ
อืม อ่าได้
โอเค เดี๋ยวจะให้โปรบูสิตนะครับ ชิปสิบลูกนะครับ ด้วยลูกที่โปรบูสิตใช้คือลูกเขียว
ครับ
นะครับ Titleist Pro วี วัน เอ็กซ์ นะครับ Yellow Ball โอเค สิบลูกครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าค่าเฉลี่ยของสปินเป็นยังไงนะครับโอเค ลูกที่หนึ่งผ่านไป สปินด้วยการชิประยะประมาณ สิบเจ็ด หลาถึงธงนะครับ อยู่ที่ สามพันหกร้อย กว่านะครับ ลูกแรก โอเค อืม ค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สปิน โอเค เดี๋ยวเราใช้ โอ้ สปินค่อนข้างแน่นอนมากเลยนะ อ่า
อยู่สามพันสองสามพันห้าเนี่ยโปรเจกต์เนาะ
อืม ครับ อ่า เดี๋ยวเราให้โปรบูสิตชิปสักสิบลูกนะครับ แล้วมาดูค่าเฉลี่ยโดยรวมว่าเท่าไหร่กันนะครับโอเค ครบสิบลูกแล้วครับ
สิบลูกแล้ว
อ่า ไหนขอดูตัว table หน่อยว่าเป็นไง
table คืออันนี้นะโปรเจกต์
table คืออันนี้เนี่ยตัวนี้ นี่ดู table ว่า
อ๋อ
ค่าเฉลี่ยเป็นไง สิบลูก อ่า สิบลูกค่าเฉลี่ยสปินอยู่ที่ สามพัน
สามพันหนึ่ง
อืม สามพันหนึ่ง นะครับ
อืม
แครี่ก็ประมาณ สิบสี่ หลาวิ่ง ห้า หลานะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะ พูดถึงว่าตัววิ่งเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูว่าถ้าเป็นเวทใหม่เนี่ย
อืม
มันจะสปินดีขึ้นไหม วิ่งน้อยลงไหมนะครับ โอเค
ดูดูว่าอันไหนมันเยอะสุดได้ไหมโปรเจกต์ว่าแบบ
ได้ ดูตัวสปิน
อ๋อสปินเยอะสุดคือสี่พันเจ็ดสิบแปด
โอเค อ่าฮะ
อันนี้
โอเค โอเค สี่พันเจ็ดสิบแปด ลูกนี้อ่าฮะ
โอเค อ่าเดี๋ยวมาดูเวทใหม่กัน
โอเคครับผม เริ่มการทดสอบเวทใหม่ครับ สิบ ลูก โอเคมาดูซิผลลูกแรกเป็นไง
สามพันเจ็ด
นั่นไง โอเค เดี๋ยวเราดูค่าเฉลี่ยเดี๋ยวดูดูค่าเฉลี่ยดูค่าเฉลี่ย อืมอืม
มันกล้าใส่ธงด้วยนะโปรเจกต์เนี่ยดูสามพันแปด
อืม อ้าว นี่ไง
เนี่ยมันกล้ามันกล้าเล่นด้วย
นี่ไง อื
อืม
ม น่าจะมีเรื่องจิตวิทยาด้วยเนาะ
นิดนึง
นี่ โอ้โห
อืมแรงเลย สี่พันสอง
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ผมสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งอะ
อ่า
คือเวทใหม่อะเสียงโดนลูกไม่เหมือนอะ ไม่เหมือนเวทเก่าอะ
เสียงมันเป็นไงอะครับอาจารย์
เสียงมันเหมือน อยากได้ อยากได้ อยากได้อย่างเงี้ย
เอ้า อ๋อ
เออ
เพราะว่าที่บ้านสั่งมาสามตัว
เฮ้ย
อ่ามีคนอยากได้แล้ว
เออ มันมีเสียงอยากได้
อ่า
อยากได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
โอเคยืนลูกนี้ยืนใกล้นิดนึง
โอเค โหย หยุดจัด อืม
สาม
นี่โปรบุสิตลูกเนี้ย
อ่า
สามพันสามร้อยสี่สิบสองนะ
อ่า
แต่ว่าลูกวิ่งอะน้อยลง
อืม
carry เนี่ยสิบสี่จุดสามแต่ total เนี่ยสิบเจ็ดจุดเก้า
โอ้
คือมันเหมือนมันคลาย spin ช้าลงอะ มันจิก
อืม
กรีนมากขึ้นอะ
โอ้โห ว่าโดนลูกไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม
อ่ะลองดูโดนลูกไม่ค่อยดีสามพันแปด
อืม
อืม
เนี่ย
เอเวอเรสต์แบบว่าขึ้นเลยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูเอเวอเรสต์สิบลูกกันนะครับ ดูสิ อืม แล้วโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ก็ เวลาเวทใหม่เนี่ย ผมจะรู้สึกว่าลูกวิถีลูกเนี่ยมันจะต่ำกว่า นะครับถ้าเป็นเวทเก่าเนี่ย
อืม
มันจะเหมือนลอยออกจากหน้าไม้ลอยๆ ไม่มี spin สักเท่าไหร่ นะครับ แต่พอเวทใหม่เนี่ย ลูกมันจะพุ่งกว่า ไม่รู้ยังไงเนาะ
อืม
อืม
เอาดูดิเอเวอเรสต์ไม่ต่ำสามพันห้าเลยเนาะ
อืม โอ้หยุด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 ลูกนี้หยุด อืม เนี่ยชิประยะแค่ ประมาณสิบเจ็ดหลาเนี่ย สามพันกว่ารอบนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ
กลัวโปรเจกต์จะสี่พันกว่าสิ
เฮ้ย
<laughs>
หรือต้องลอง
เดี๋ยวต้องให้ลอง
อ่า เดี๋ยวให้ลองนะ โอเค
อ่า
อ่า ไหนขอดู
เอเวอเรสต์หน่อยเนาะ
average table หน่อย
ที โอ้ โอเคอันนี้ Fresh Group
อ่า
อ่า อยู่สามพันห้าเนาะ
อืม สม่ำเสมอนะ
อ่า สามพันห้าก็ที่ผมบอกไงโปรเจกต์ว่ามันไม่
สามพัน
ไม่ต่ำสามพันห้าเลย
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าอ่ะฮะ
อันที่ดีที่สุดก็คือ
อืม สี่พันสอง
สี่พันสอง
อืม
ชัดเจน
โอเค ชัดเจนนะว่าเวทใหม่เนี่ย
อืม
มัน
อ่าฮะ
มีผลทั้งเรื่องจิตใจ แล้วก็ตัวเลข
อ่า
ที่เราทดสอบมาไม่ใช่การมโนเนาะ
ไม่ใช่
อ่า
อ่า
ฉะนั้น สั่งเวทใหม่กันให้หมด
ต้อง ต้องต้องเวทใหม่
อ่าฮะ
อ่า
โอ้โห
แล้วจะมี passion ขึ้นมา
นี
อ่า passion ในการตีกอล์ฟขึ้น
่ อีกเยอะเลยนะ
เยอะเลย
อ่า
อ่า โดยเฉพาะโปรเจกต์ตอนนี้เนี่ย หมายตาแล้ว
อ่า หมายตาละ หมายตาละ
ที่บ้านเนี่ยมีแบบนี้อีกสองอัน
อ่าฮะ
หมายตาแล้วว่า ถ้าวันนี้ซ้อมชิปแล้วมันได้เนี่ย ผมจะต้องโดนแน่ๆเลยครับ
อืม อ่า ถูก
อ่า
อืม
ท่านผู้ชม ช่วยเป็นกำลังใจให้โปรเจกต์ด้วยครับว่าวันนี้เขาจะได้เวทตัวนี้ไหมแล้วถ้าได้
เฮ้ย เอา อ่า
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทำพิธีมอบรางวัล
เฮ้ย
เอส เอ็ม แปด
เฮ้ย
อ่า หกสิบ
ซะงั้น
ศูนย์สี่ แอล กัน อ่าโอเคครับ
อ่า โอเคครับครับผม
โปรเจกต์ลองเวท Fresh Group ครับ ของ Titleist เอส เอ็ม แปด หกสิบศูนย์สี่ แอล ครับ นี่โอ้โห โปรเจกต์เนี่ยเขาเป็นคน chip spin เยอะกว่าผมเนี่ย เป็นปกติอยู่แล้ว
สี่พัน
สี่พัน นี่คือชิปปกติเลยป่ะครับ
ที่ปกติเลยครับ หน้าไม้ square เลย
โอ้โห นี่ไง ชิปปกติหน้าไม้
square แบบ square กลับเลยนะ
square ของโปรเจกต์นี่คือสี่พันเลยนะลูกแรก อืม เรียกว่าเป็นปรมาจารย์เลยแหละของลูกชิปเนี่ย อืม
สามพันหก
สามพันหก
ยังไม่ได้เปิดเลยนะ
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้ใส่ของเลย ให้ใส่ของเลยไหม
อ่ะได้ใส่ของเลย
ใส่ของนะ
อ่า ต้องต้องใส่ของเลย เพราะว่าวันนี้ต้องโชว์ฟอร์มแล้ว เพราะว่าโปรภูสิทธิ์จะตัดสิน ภายในวันนี้ว่าโปรเจกต์จะ ได้ครอบครองตัว เอส เอ็ม แปด หกสิบศูนย์สี่ ไหม ว่าเบลส์เนี่ยมันจะเหมาะกับโปรเจกต์ไหม
แต่เนี้ยจะบอกว่าอย่างนี้
อ่า
ประเด็นคือว่า สามลูกเนี่ยสั้นหลุมมาเลย
โอ้โหมันหยุด
แล้วจะต้องการเวทใหม่ทำไมเนี่ย
มันหยุดเกินเหรอโปรเจกต์
เออ มันต้องการเล่นดิ
อ่า
เออ เออ ลงเลยเออ
โอ้โห โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะให้คะแนนโปรเจกต์นะครับ เกี่ยวกับเวทอันนี้
อุ้ย
สปินเป็นไงครับ
ลูกนี้ไม่ค่อยอุ้ย ลูกนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่าแต่ว่า คือผมรู้สึกว่ามัน ลูกมันเบรกมากกว่า
โอ้เป็นไงครับตอนนี้ความรู้สึก
เออ รู้สึกดีครับ เฉือนหน่อยนะตัดหน่อยนะ
อุ้ยเข้า
อุ้ย
เข้าเนื้อเลยครับ เบลส์ตัวนี้เป็นไงครับ พอได้ไหม
ได้อยู่ครับ นี่ ได้อยู่ได้อยู่อืมอืม
ได้อยู่นะ คือสำหรับโปรเจกต์คือได้อยู่ตอนนี้ยังได้อยู่เนาะ
ถ้าใหม่อ่ะได้ตลอด
อ๋อถ้าใหม่ได้ตลอด
ถูก
อืม โอเคเดี๋ยวให้โปรเจกต์ชิป ลองดูครับ เอส เอ็ม แปด Vokey Design หกสิบศูนย์สี่นะครับ L
สี่พัน
สี่พัน
ใช่
อืม
ราคาเนี่ยสี่พัน
อ๋อโอ้ย ตัวนี้พิเศษสุดๆครับโปรเจกต์
อ๋อ
น่าจะหมื่นกว่านะ
โอเค
อ่าเพราะว่าผมได้สั่ง เอ่อมันมีให้เลือกสองอย่างคือ เราสามารถสั่งได้สองอย่างคือผมสั่ง Tour Glide กับ Smooth Glide Line อ่าก็คือเป็นเหมือนที่เราเปิดถุงกันวันนั้นเลยคือผมก็สั่งมาเหมือนเดิมเลย
อืม
อ่าก้านอะไรเหมือนเดิม grip เหมือนเดิม bounce เหมือนเดิมอ่า ก็คือจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยก็คือ ชิปเหมือนเดิมแต่ว่าความใหม่ ได้ความใหม่มาคือ ความ fresh groove อ่าไทเกอร์เขาจะคลั่งมากเลยนะครับเรื่อง flexion หรือ ความ fresh ของ groove เนาะโปรเจกต์
ใช่
ไทเกอร์นี่เรียกว่าเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยแหละ
อืม
แข่งอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเลยแหละ
ใช่
พวกระดับโลกมันเราต้องยอมเขาตรงนี้ว่าการตลาดมันเยอะมากเนาะโปรเจกต์เนาะ
ใช่
คือเขาสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยคือจะเปลี่ยนก่อนแข่งอะไรได้เลยเพราะว่า เขาก็มีหลายอันอยู่แล้ว
ว้าว
โอ้ โปรเจกต์ดูเหมือนจะติดใจนะครับ อืม
เริ่มออกเสียงดังครับเสียงดัง
โอเคครับเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปครับว่าจะเป็นไงอ่า เราได้ทำการทดสอบมายี่สิบประมาณยี่สิบสามสิบลูกแล้วนะโปรเจกต์
อืม
มีเรื่องของลูกเข้ามาอีกว่าถ้าเป็นลูกขาวเนี่ย
อืม
สปินเยอะกว่าลูกเหลือง
ใช่
อ่ามีเทคนิคมีอะไรเรื่องโปรเจกต์เห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
อืม คือโปรบูสิตเนี่ยใช้ลูกเขียวมาตลอดนะครับเพราะว่าเขาชอบในเรื่องของ
อ่า
feel ลูกที่มันมีความแข็งนิดนึง
อ่า
นะครับส่วนผมเนี่ยยังชอบ feel เรื่องของความนุ่ม ที่เล่นข้างกรีนนะครับ เป็น Pro V สีขาว
อืม
Pro วี เอ็กซ์ นะครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของระยะเวท ที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้พวกลูกเขียวหรือลูกสีดำตอนนี้ระยะมันชอบโดดนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบเลยว่าชิปด้วยลูกเขียวกับลูกขาวเนี่ย
อืม
สปินมันต่างกันจริงไหม
อืม
นะครับ อันนี้เพิ่งคิดสดเลย
อ่า
เพราะผมทดสอบดูเฮ้ยทำไมสปินมันมันน้อยกว่า
อ๋อเพราะ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทุกทีสายตาผมมองลูกไปเนี่ยเฮ้ยมันจะต้อง
ครับ
หยุดกว่า ผมเลยเอาลองเอาลูกขาวมาชิปเฮ้ย
อ่า
TrackMan ก็บอกว่าสปินมันเยอะกว่าจริง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งสดๆเลย
อืม
อ่า เดี๋ยวเตรียมลูกก่อน
วิจัยครับ
มา
อ่าทำการวิจัย
ใช่ครับ เอาขาวก่อนหรือเขียวก่อน
จริงๆสลับเลยโปรเจกต์เนี่ยลูกเดียวรู้เรื่องเลย
สลับเลยนะ โอเค ลูกเดียวรู้เรื่องนะ
อ่า เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ลองมาแล้วว่า
เพราะเราลองมาแล้วนะ
เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่า
โอเค อ่ะงั้นเริ่มลูกลูกเขียวก่อน
เอา <laughs> ลูกเหลืองไงโปรเจกต์
เอาลูกเหลือง
เออ
นี่ก็ลูกเขียวตลอด
อืม อืมมันเสียงมันแข็งแข็งหน่อยเนาะ
อืม
อืม
สี่พันอ่ะ
อ่า spin สี่พันนะครับ โอ้โหโปรเจกต์นี่ธรรมดา ลกจิตหน่อย ลูกนี้ต้องลกจิตแล้ว
ต้องชิปให้เหมือนเดิมดิ
อ๋อ ต้องชิปเหมือนเดิมนะครับ
เออชิปให้เหมือนเดิม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็ลกจิตแล้วนะฮะ อืม
ขอใหม่ได้ไหมโดนไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ได้ยัง
ห้าพันหนึ่งไปดูเลยเนี่ย ชัดๆเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ย เฮ้ย มองที่นู่นสิ เออ
โอ้โหอืม ต่างกันเป็นพันเลยเหรอ
อืม
โอ้
ขออีกรอบได้ไหม
อ่ะอ่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอันนี้เอาขาวก่อนบ้างอ่ะ
อ่าหาขาวก่อน อืม ชนธงเลย เท่าไหร่ครับ
สี่พันสี่ร้อย
โอ้ ลูกขาวเมื่อกี้สี่พันสี่ร้อยนะครับ spin rate โอเค อันนี้ลูกเหลืองบ้าง เท่าไหร่ครับโปรเจกต์
สามพันแปด
สามพันแปด
ทุกครั้งเลยนะ
อืม
คือลูกลูกเหลือง
<laughs>
จะสปินน้อยกว่าตลอด
อ่า อ่า
นะครับ ซึ่งมันก็สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้ได้
อ่า
สมมติคนที่ spin จัดๆหรือคนที่ต้องการระยะ
ครับ อืม
ลูกที่แข็ง อย่างเช่น Pro วี วัน สีดำ หรือจะเป็น Pro วี วัน สีเหลือง
อ่า
นะครับ พวกลูกพวกนี้มันสามารถลด spin ได้และทำให้ระยะไกลขึ้นได้
อ๋อ
นะครับส่วนคนที่ยังชอบ feel ข้างกรีน การเกาะของหน้าไม้ที่นานขึ้นอีกนิดนึง
อ่า
นะครับ ผมก็แนะนำเป็นลูก Pro วี วัน สีแดงนะครับ
อ๋อก็คือแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ลูกสีดำจะตีสั้นกว่าสีแดงถูกไหม
อ่า
นุ่มกว่าสีแดงแต่สมัยเนี้ยกลับกันละ
อ่า อ่า
สีดำแข็งกว่าไกลกว่า
อ่า
สู้ลมมากกว่า ส่วนสีแดงเนี่ยนุ่มกว่า
อ่า อืม short game ดี
อ่า
กว่า
short game ดีกว่า ใช่ แล้วแต่คนแหละ
อืม
ผมว่า
อืม อืม
อืม แต่โปรเจกต์โรคจิต
อ๋อโรคจิตนะครับ
โรคจิตโรคจิต อืม
อ่า แต่สั้นตลอด
สั้นหลุมตลอด ไม่รู้เป็นอะไร ชิปหยุดแต่สั้นหลุมตลอด
จริงๆถ้าสั้นหลุมตลอดเนี่ยควรจะเป็นลูกเหลืองเนาะ
นั่นน่ะสิ
อ่า
เออ
อ่า แต่ว่าเขาก็ยังโรคจิตเรื่อง spin อยู่ดี คือ
อืม
ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีเรื่องของ spin เข้ามานะครับว่าจะต้อง
อืม
spin
อ่า อย่างนั้นเดี๋ยวขอชิปลูกเหลืองให้หยุดแบบ
อ่า ดูดิว่ามันต้องทำยังไงถึงจะ
อืม
หยุดอย่างนั้นเลย อ่า ต้องใส่ความโรคจิตเข้าไป
แข็งกว่าจริงอ่ะ
อ่า นี่ลูกออกไปเร็วเลยเนาะโปรเจกต์
อืม รู้เลยอ่ะว่าแข็งกว่า
อ่า ใส่ความ
อาฆาตเหรอ
อาฆาตเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ
อาฆาตนะ โอเค
อ่า
อาฆาตก็
ว่าต้องลงลูกนี้
ต้องลงนะ
อ่า <laughs> อุ้ยมันก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย มันก็เกือบนะโปรเจกต์ <laughs> แต่มันต้องลงในสถานการณ์ที่มันต้องลงจริงๆนะโปรเจกต์อ่า
ใช่ใช่ อ่า ธรรมนูญสีโรจน์ครับ ถ้าถ้าต้องเขาเลย ถ้าถ้าต้อง
อ๋อ อ๋อฮะ
โอเค วันนี้ลากันไปเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบเวทใหม่แล้วก็ลูกกอล์ฟนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ให้ท่านผู้ชมเอาไปใช้ในการตัดสินใจเลือกเวทใหม่หรือเลือกลูกกอล์ฟใหม่นะครับโอเค
โอเค อ่า ครับ อืมครับ
นะครับ ลากันไปก่อนครับ Golfjetsup ครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ครับผม